โอเคครับ สวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ พบกันอีกครั้งกับช่องรวยคูณทองหนึ่งหกแปด Channel ครับ วันนี้จะพามาชมเหรียญรุ่นแรก ของท่านเจ้าคุณนุช เจ้าอาวาสวัดบ้านไร่องค์ปัจจุบันนะครับ ลักษณะกล่องจะเป็นแบบนี้ครับ เหรียญรุ่นแรก หนึ่งลังจะมีอยู่สองแบบสองพิมพ์ด้วยกัน พิมพ์ที่หนึ่งก็เป็นพิมพ์จำปี พิมพ์ที่สองเป็นพิมพ์เหรียญรูปไข่นะครับ เราไปชมความงามกันว่าจะสวยงามขนาดไหน หลังจากที่ผมได้ ลงพิธีพุทธาภิเษกนะครับ ลงพิธีพุทธาภิเษก ให้ท่านผู้ชม ชมไปแล้ว สวยงามครับ ลงยาเขียวเหนียวซับ ลงยาเขียวเหนียวซับ พิธีพุทธาภิเษกรุ่นนี้สองวาระนะครับสองวาระ วาระที่หนึ่งที่วัดบ้านไร่ อีกหนึ่งวาระที่ศาลเจ้านานาจาครับศาลเจ้านาจา ไปดูหน้าหลวงพ่อชัดๆกันครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับ จมูกจะโดนนิดนึง เกิดจากการปั๊ม เกิดจากแม่พิมพ์นะครับ ลงยาเขียว คุยพื้นห่างนิดนึง ลงยาเขียวแล้วลงยาจีวร ด้านบนเขียน หลวงพ่อเจ้าคุณนุชรัตน วิชโย ด้านล่างเขียนวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาครับ ไปดูด้านหลังกันครับ เนื้อนี้จะเป็นเนื้อทอง เนื้อทองทิพย์ลงยานะครับ หลังยัน ด้านซ้ายต่อคนลันเบอร์ด้านซ้ายนะครับ ขวามือของผมต่อโค้ดวัดบ้านไร่ จะเป็นยัน ยันดวงของวัดบ้านไร่ ด้านล่างต่อโค้ดนาจาครับ ด้านล่างต่อโค้ดนาจา ชื่อรุ่นจะอยู่เขียนคำว่ารุ่นแรก เศรษฐีสร้างบารมี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ถือว่าสวยงามควรค่าแก่การเก็บ ด้านบนตรงนี้นะครับ ด้านบนตรงนี้จะเขียน เนี่ยครับไม่ค่อยชัดพระภาวนาประชานาถ ครับเนี่ย พระภาวนาประชานาถ แล้วก็ นุชรัตนวัฒวิชโยนะครับ วงเล็บนุชรัตนวิชโย เจ้าอาวาสวัดบ้านไร่เนี่ยครับ ด้านบนจะเขียนลักษณะนี้ไปดูอีกหนึ่งพิมพ์กันครับอีกหนึ่งพิมพ์ จะเป็นเหรียญจำปีครับจำปีลงยาเขียว เนื้อทองทิพย์เหมือนกันนั่งเต็มองค์ ลงยาเขียวนั่งเต็มองค์ครับ ด้านล่างเขียนหลวงพ่อเจ้าคุณนุช รัตนวิชโย ลงยาจีวร เป็นยันนะครับด้านบนจะเป็นยัน ด้านบนองค์หลวงพ่อจะเป็นยัน ไปดูด้านหลังกันครับว่าจะสวยงาม ด้านหลังก็จะเป็นยันยันดวง นะครับด้านล่างเขียนรุ่นแรก ตรงนี้นะครับเขียนรุ่นแรกรุ่นแรกเจ้าอาวาส แล้วก็ต่อโค้ดนาจาด้านล่างด้วยนะครับต่อโค้ดนาจา วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา กลับไปดูด้านบน นะครับต่อโค้ดที่ด้านบน โค้ดลันเบอร์ก็จะอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับถือว่าสวยงามนะครับรุ่นแรก หลายปีไปยังไงก็ต้องมา เก็บได้เก็บเลยครับพระใหม่ในวันนี้ก็จะเป็นพระเก่าในวันข้างหน้านะครับรุ่นแรกยังไงหลายปีไปต้องมาขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องรวยคูณทองด้วยนะครับขอบคุณครับ